ต่อไปพี่ฟ้า
ไฟฟ้า ขอเล่าก่อน
รีวิวไปเยอะมากพี่ฟ้า
ด้วยความที่ว่ามาในมุมมองของมานะคือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเป็น roommate อะไรกันเราก็จะเห็นว่าพี่เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆรู้สึกว่าพอมานี่แหละเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มพูดเยอะขึ้นเริ่มแบบปลดล็อก
เริ่มเออเริ่มมีการเล่นแบบ
เริ่มมีการเล่น
เออไงเล่นเล่นกับน้องที่ว่าจะต่อยที่เห็นคลิปที่แบบแกล้งๆจะแบบชกหนูดีอะไรเงี้ยถ้าเป็นในกองจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะเหมือนแกจะโฟกัสกับแบบการประกวดโดยตรงอะไรอย่างนี้
เออ อืม ไม่ใช่แค่นั้นก็คือตอนอะตอนกรุงเทพมหานครกันแล้วกันมาถือว่าตอนนั้นมาเป็นรุ่นพี่มามาเรียกแทนตัวเองว่าพี่เลยแบบขอแทนตัวเองว่าพี่นะคะแล้วก็พูดกับทุกคนให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความเท่าเทียมกับทุกคนเราก็คอยสังเกตแบบแต่ละคนว่าแบบเป็นยังไงคือเราก็ต้องสแกนนะถึงเราจะเป็นคู่แข่งกันอะแต่ว่ามา ก็คิดว่าตอนนั้นเราอยู่ใน part การที่คนที่จะมาดูแลกรุงเทพมหานครต่อจากเราเราก็อยากได้คนที่ดีคนที่แบบ เออมีคุณภาพที่จะแบบ ไปสู้รบปะเอาไปนว่าเป็นคนที่เดินออกคนแรกยังไงให้เด่นอะ
อืม
เราก็เราก็ช่วยแบบพี่แอมดูก็คือพีดีกรุงเทพ แล้วทีเนี้ยพี่ฟ้าก็เป็นคนเงียบๆแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ พูดแล้วมีเสน่ห์อยู่นิ่งๆก็คืออ่ะคนปกติแต่เวลาพูดเวลาไลฟ์อะไรเงี้ย เขามีคนมีความที่แบบกูมคนได้เป็นมีความเป็นศิลปิน
อืม น้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียงการพูดเว้นวรรคทุกอย่างจะทำให้แบบดูน่าฟังอ่ะน่า
น้ำเสียงใช่ ก็คือคนร้องเพลง คนร้องเพลง
ใช่คนร้องเพลง
ใช่เพราะว่าการที่แบบแกอะน่าจะร้องเพลงแล้วก็ผ่านเวทีการประกวดแบบนู่นนี่นั่นมาก่อนใช่ปะมันทำให้มารู้สึกว่านี่คือประสบการณ์ที่เขามีและคนอื่นไม่มี เขาสมควรที่จะได้แบบเออเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะเพราะว่าเขามีเสน่ห์ใน
อืม
ในแบบของเขามีสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไร groom ทุกคนได้อะแล้วมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่แบบปีนี้พี่ณวัฒน์ต้องการ คือแบบมาก็ไม่สามารถทำได้นี่พูดเลยนะมาก็ไม่สามารถทำได้แบบกลุ่มคนแบบความแบบเป็นอะแม่ทัพเพราะว่า เออพี่แอมพีดีมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเลือก พี่ฟ้าเพราะพี่ฟ้าพูดในห้องดำว่า หนูจะไปเป็นแม่ทัพ พูดคำเนี้ยเออเป็นแม่ทัพให้กับ กรุงเทพมหานครให้กับแบบทีมไทยแลนด์อะไรเงี้ยเออมันฟังแล้วแบบเฮ้ยมันยิ่งใหญ่อะแล้วคือ
แล้วก็ทำได้จริง
แล้วแกทำได้จริงๆอันนี้อันนี้พูดเรื่องจริง
ๆแล้วก็เป็นคนเก่งไงเป็นคนขยันไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง
แกทำได้ ใช่ ใช่ อ่ะจริง
ซึ่งซึ่งบอกหลายรอบว่าแบบ
พักบ้าง
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะบอสเลือกคนไม่ผิด
อืม
เออแล้วงานงานหนักมากแบบ
นั่นไหนจริงเนี่ย
หนักมาก
วันนี้กลับไปจะมีรีวิวห้าหกตัว
ใช
ถ้าพี่บอลเอ้ยถ้าพี่บอล
่
ถ้าพี่เออถ้าพี่ แกชื่ออะไรถ้าพี่อิง ถ้าพี่อิงยังไม่มาไลฟ์ผมไม่ต้องตกใจเพราะว่ากองแบบพูดไปแล้วว่าถ้ายังทำงานไม่เสร็จไม่ต้องไลฟ์
อืม
คือเขาไม่ได้อยากจะโหดนะแต่ว่างานเยอะ
งานเยอะมาก
งานเยอะจริง
แล้วคือเหมือนวันเนี้ยเหมือนจะเป็นช่วงที่พี่อิงว่างพอดีด้วยเพราะพรุ่งนี้ก็คือต้องลุยงานตั้งแต่เช้า
ๆอืม อืม แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไปเราไปเวียดนามไงทำให้บางครั้งสินค้าผลิตภัณฑ์มันยังไม่ได้ มันไม่สามารถส่งไปเวียดนามได้เนาะ
เหมือนบางทีเขาส่งมาวันที่เราอยู่เวียดนามอะไรเงี้ยเออ
ใช่ก็เลยต้องกลับไปแล้วแบบไปทำ เออนั่นแหละก็เอ็นดูแกแต่ว่าแกมีความแบบแบบเออแม่ทัพมากอ่ะ
แกแกอึดไงแกเก่ง
อืม
แกสู้ แบบแกมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วไงในชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่
มิวเคยบอกว่า เออกายอ่ะมันเหนื่อยกายรู้อยู่แล้วแหละกายกายพี่อิงอ่ะเหนื่อยแต่ใจแกไม่เหนื่อย
อืม ไงแต่ใจเขาสู้นะอืม
ใจแกนี่เชื่อว่าอยากทำงานแบบ
ใช
หลายๆงานต่อวันเลยด้วยซ้ำแต่บางทีร่างกายมันก็ต้องการพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ย
่ ใช่
ก็ให้
ทุกใช่อยากให้ทุกคนเข้าใจบางครั้งแบบเวลาไปไหนอะเข้าเซเว่นเซเว่นไปซื้อของบางครั้งเขาอยากจะมี moment เวลาเล็กๆของเขา
อืม
อืมในการแบบ นั่งกินอาหาร เดินไปซื้อของเลือกของให้กับตัวเองเพราะว่าเขาแบบเหนื่อยกับการทำงานเขาอยากจะ
เหมือน
take care ทุกคนเลย แต่ว่าเขาก็อยากมีเวลา
แต่นี่ก็อยากอยากให้แกมี เวลาพักผ่อน
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะก็ยังสามารถซื้อกันแดดได้อยู่นะคะทุกคนจะได้ไปสมุย <laughs> ไปพักผ่อน
อืม
ก็ได้